แน่เด้
อ๋อครับสวัสดีครับ
คือมื้อนี้น้องนิวอยากออกแฮง
ครับ
อยากบอกแฮงเลยแม่นบ่มื้อนี้
ครับ เลขมันตรงใจครับ มันก็ตรงกันหลายๆคนเนาะ ถูกใจหลายคนครับ
จ้าตรงคักตรงแน่เลย
ครับตรงคักตรงแน่
โดนได้เถอะไปงวดนี้
ครับโดนใจเลยเห็นเลขเราใจขึ้นเลยครับ
โอ
จัดเตรียมเล้ยครับงวดนี้
ใจขึ้นฮึบๆเลย
ครับใจขึ้นเบิบเลย
แสดงว่ามีพิเศษได้นี่เนาะ
ครับ ก็ว่ามีมันก็มีนะครับ ผม เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ ไปได้ทะเบียนรถมาครับ แต่ว่า ไม่ได้ตั้งใจจะไปเอา
อืม
ครับ ตั้งใจจะเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่ศูนย์ ที่นี่ก็ไปเปลี่ยนครับ ก็เลยว่าเขาก็เลยเรียกไปหาออฟฟิศเขาเรียกไปหาครับเขาก็เลยเรียกไปเอาทะเบียนรถ ครับก็เลยได้ทะเบียนรถมาพร้อมเลยไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ครับ ทะเบียนรถก็นี่แหละครับผม2937ครับ
อืม
เลขทะเบียนรถเนาะ ครับ
บาดนี้มันตรงความฝันบ่
ก็ ตรงครับ ตรงกับเลขความฝัน แล้วก็ฝันดีด้วยเมื่อคืน
อืม
เพราะว่าได้เลขทะเบียนรถมาแล้วก็ ยกมือขอเขาบอกว่าถ้า เนี่ยแนวทางที่ให้ไปเนี่ยมันถูกก็ให้เขามาเข้าฝันครับ
อืม
ฝันจริงๆครับ
ฝันดีดีนี่
ฝันอีหลีครับฝันเมื่อคืนนี่ พอหลังจากเอาเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงครับผม ก็แต่ไม่รู้ว่าดีฝันดีหรือไม่ดีเนาะฝันว่ารถยางรั่ว อันคันนี้แหละครับขับรถคันนี้แหละแต่ว่ารถยางรั่ว
อืม อืม
แต่ว่าขี่ไปในความฝันนะคือว่าจะเอารถไปปะยางครับ แต่ไม่ปะครับ เอารถไปเจิม เอารถไปให้หลวงพ่ออยู่วัดเจิมครับ หลวงพ่อก็มาเจิม หลวงพ่อผ้าเหลืองแต่ไม่เห็นหน้าเนี่ยครับตูแต่ว่าเป็นหลวงพ่อนะครับ แล้วก็มาเจิมรถให้ ปกติเจิมรถเขาจะเจิมหน้ารถใช่ไหม แต่ว่าอันนี้แกมาเจิมตรงป้ายทะเบียนครับ แกเดินมาแล้วแกก็เอาคล้ายๆ แป้งอะไรแป้งมันคลุกกับน้ำนะครับ แล้วก็มาลูบ
อืม
ทะเบียน
โอ้อันแนวเขาใส่เจิบรถพี่น้อง
ครับ แกเอามาลูบทะเบียนครับ แต่ในความฝันเนี่ย ทะเบียนไม่มีเลข ทะเบียนเป็นขาวๆหมดเลย
อืม
ครับ ก็เลยวันนี้แหละมันจะออกตัวนี้แหละวะเลขมันจะออกตัวนี้แหละ
เออ
ครับ ในความฝันครับ
ผู้ใดบ่ลูกอ่ะ
หลวงพ่อครับ ที่ว่ารถผมยางรั่วแล้วผมก็ขี่ไปว่าจะเอารถไปป้ายยาง
อืม
แต่ว่าในความฝันเอารถไปเจิม ครับ หลวงพ่อแกเลยบอกเอามือมาลูบทะเบียนครับผมมันจะออกตัวนี้
อืม ฝันดีอยู่ดิ
ครับฝันดีอยู่ครับ
หลวงพ่อนี่ฝันเห็นพระนี่ก็ว่าดีแล้วเนาะ
ครับ
แต่มาป้ายทะเบียนอีกก็ชัดๆเลย 2937
ครับ 2937
บาดนี้ผีไม่ยิ่งนะมาบอกตัวใด
720ครับ กับปู่คนที่เคยให้เขาอายุนะครับผม
อืมภูมิอยู่บ้านอยู่ห้องเช่าบ่ค่ะ
ใช่ครับ แต่เลขมันก็ตรงกันครับ ที่ให้ไปรอบแรกนะครับผม
อืม
72เนาะ
อืม
720แล้วก็อายุก็26อันนี้ก็ตรงกับอายุ
อ
29เนาะเลข6กับหัวเป็นเลข9
ืม มักแห้งๆตัวใดคะเนี่ย
72นี่แหละครับ
72
เพราะมันก็มาตรงกับทะเบียนด้วย